สวัสดีครับวันนี้ ช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีมีโอกาสเดินทางมาที่ จังหวัดชัยภูมิครับมาเจอร้านอาหารอีสานนะครับอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ มาชิมกันนะครับ นี่ฮะ คือร้านอาหารเพลินอีสานนะครับเนี่ยมาเจอเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านอยู่นี่ เจ้าของร้านอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย
ยินดีต้อนรับสู่เพลินอีสานนะคะ อาหารพื้นเมืองของชัยภูมิค่ะ
ครับ อ๋อมีอะไรบ้างล่ะมีประเภทอีสานอย่างเดียวเหรอ
อีสานแล้วก็ส่วนมากจะเน้นไปทางอีสานซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ เมนูแนะนำอยู่ด้านนี้เลยนะคะ
ท่านใดต้องการอาหารแซ่บๆนะฮะถูกอกถูกใจไทยอีสานเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะไปดูครัวหน่อย
เชิญ
เข้าไปในครัวหน่อยเชิญนะครับเชิญหน่อยครับ
ตามสบายเลยค่ะ
นะฮะ
เนี่ยคนสวยกำลังทำส้มตำอยู่
นี่เขาเรียกอะไรเนี่ยตำ
ตำข้าวโพดค่ะ
ฮะ
ตำข้าวโพดค่ะ
ดังๆหน่อยครับตำอะไรนะ
พูดช้า
พูดชัดๆตำข้าวโพดไข่เค็มเนาะ
ตำข้าวโพดค่ะ ค่ะ
โอ้นี่ฮะน่ากินนะฮะหน้าตาสวยเลย นะเป็นตาแซบเป็นตาแซบ
ไม่คนทำก็สวย
เป็นตาแซบเป็นปะ นะ นะครับมาหลังครัวนะครับวันนี้ลุยหลังครัว นะตำข้าวโพด นะครัวสะอาดสะอ้านนะครับเชิญนะฮะท่านใดที่มาชัยภูมินะครับ หา ร้านอาหารอีสานอร่อยอร่อยนะครับอ่ะ นี่พี่ๆสมาชิกนะครับที่ ช่อง101อีสานบันเทิงทีวีครับ ช่องนี้ฮะ ลองดูนะครับอาหาร แซ่บบ่ <laughs> แซ่บนะ ครับ เนี่ยอาหาร นะครับพี่น้องเดินทางมาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ ฮะ หนุ่มหล่อสาวสวยครับมา ร้านอาหาร ที่ฝ่ายเทคนิคสวัสดีครับพี่บอย
ดีครับ
นะครับ นี่ฮะ นี่บอสใหญ่นะฮะ เดินสายเองกลัวไม่ได้ร้องเพลง
ใช่
นะฮะ
คราวที่แล้วไม่ได้เดินทักเพลง
พกไมค์มาจากบ้านด้วย
ก็ต้องร้องตอนก่อนกินนี่แล้วได้
ฮะ พกไมค์มาจากบ้านด้วยกลัวคนอื่นแย่ง
มีเอามาเอามากันทุกคนเอามาคนละ3 ชุดตอนนี้คนละชุด3 คนเลย
นะฮะเนี่ย ฮะ บอสนุ นะฮะ วันนี้ร้องฉ่ำใจแน่นะครับ เนี่ยนักร้องมาจากกำแพงแสนนะฮะเนี่ย นะครับแถววิไลเกษตรกำแพงแสนเลยครับเนี่ย นะฮะ มาดูหน้าตาอาหารหน่อยครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ
นะฮะ
เยี่ยมครับ ยอดเลย
รสแซ่บๆเนาะ
ครับผม
แซ่บแซ่บ
มีน้ำเหลืองๆด้วย น้ำเป็นฟองนะครับ เชิญได้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่ FC ช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีนะครับ เชิญได้นะครับ นะเข้ามาชมแล้วที่ ชัยภูมินะครับ search คำว่า เพลินอีสานนะครับ
ขอเบียร์อีกแก้วหนึ่ง
เพลินอีสาน นะ มาหาพี่เอก อร่อยไหมพี่เอก อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
นะฮะ
หลบหลบ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ ถูกอกถูกใจเนาะ นะฮะนี่ขาลุยขาลุยนะครับขาลุย ไปทุกที่นะ2 อาทิตย์ยังไม่เข้าบ้านเลยเนี่ยพี่เอก
ใช่ค่ะยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
นะฮะเชิญได้นะครับท่านใดที่จะ มาชิมอาหารอีสานแซ่บๆนะครับนี่ฮะเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ ที่ชัยภูมินะครับ ในตัวเมืองนะจ๊ะ โทรศัพท์มาก่อนนะครับ จองโต๊ะ หรือสั่งอาหารล่วงหน้านะครับ ได้ที่ เพลินอีสานนะครับ